สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรทำพายบลูเบอรี่มาฝากกันอีกแล้วนะคะ เป็นสูตรทำพายบลูเบอรี่ที่ทำง่ายและอร่อยเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราใช้เป็นบลูเบอรี่ที่แช่ช่องแช่แข็งไว้นะคะ เป็นบลูเบอรี่ป่าไปเก็บมาช่วงฤดูร้อนนะคะ เสร็จแล้วก็มา แช่ในช่องแข็งไว้ เวลาที่เราจะนำออกมาทำเป็นพายบลูเบอรี่อย่างนี้นะก็สะดวกสบายนำออกมาใช้ได้เลยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีเก็บเอาไว้ในช่องแช่แข็งนะคะ ก็หาซื้อได้ที่ตามซูเปอร์มาร์เก็ต หรือร้านค้าที่ขายเกี่ยวกับผลไม้แช่แข็งผักแช่แข็งอะไรพวกนี้นะคะ ก็หาซื้อมาใช้ได้เลยค่ะ หรือถ้ามีเป็นบลูเบอรี่สดนะคะ ก็สามารถใช้บลูเบอรี่สดได้เช่นกันค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะสำหรับปริมาณส่วนผสมต่างๆนะคะ ก็สามารถดูได้จากในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เมื่อผสมแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เทลงถาดอบได้เลยค่ะสำหรับถาดอบนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ถาดอบที่มีขนาดใหญ่กว่าในคลิปวิดีโอได้นะคะ ก็จะทำให้แผ่นพาย บางลงนะคะ อันนี้แผ่นพายก็จะหนานิดนึงค่ะ แต่ถ้าต้องการให้แผ่นพายเรามีขนาดบางลงนะคะ ก็สามารถใช้ถาดอบ ขนาดใหญ่กว่านี้ได้นะคะ เกลี่ยๆให้สม่ำเสมอนะคะ เสร็จแล้วเราจะโรยด้วยบลูเบอรี่กันค่ะ อันนี้จะเป็นบลูเบอรี่แช่แข็งนะคะ โรยด้วยน้ำตาลประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มให้รสชาติมีความหวานนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นบลูเบอรี่ป่านะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยวนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็โรยให้ทั่วเลยค่ะ ปริมาณบลูเบอรี่ที่เราใช้ก็ไม่จำกัดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบใส่เยอะๆก็ใส่เยอะๆได้เลยค่ะ แต่ถ้าชอบใช้โรยแบบบางๆ ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็ใส่ตามความชอบเลยนะคะว่าชอบใส่เยอะๆหรือใส่น้อยๆนะคะ ใช้เป็นบลูเบอรี่สดได้นะคะ อบที่ความร้อน 200 องศาเซลเซียสนะคะ เปิดไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ ใช้เวลาอบประมาณ 25 หรือ 30 นาทีค่ะ แล้วก็ดูจากสีหน้าของพายเรานะคะว่า ได้สีเหลืองทองสวยหรือยังนะคะ ก็ประมาณ 25 หรือ 30 นาทีประมาณนี้นะคะ ก็จะได้หน้าตา พายบลูเบอรี่ออกมาแบบนี้ค่ะ หลังจากที่นำออกจากเตาอบแล้วนะคะ ก็นำออกจากถาดแล้วก็วางให้คลายร้อนค่ะ พายบลูเบอรี่หลังจากที่นำออกจากเตาอบแรกๆเลยนะคะ เขาก็จะมี หน้าพายที่มีหน้ากรอบนอกนุ่มในนะคะ เพิ่มรสชาติความอร่อยด้วยครีมวานิลานะคะ สำหรับครีมวานิลาเราก็หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ก็จะเพิ่มให้รสชาติของพายเรามีความ หอมหวานมันอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อพายบลูเบอรี่เย็นตัวลงสนิทดีแล้วนะคะ ก็ห่อด้วยพลาสติกแรปแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เขาแห้งแข็งกระด้างค่ะ หรือจะตัดเป็นชิ้นๆ แล้วใส่ในกล่องพลาสติกขนาดใหญ่ปิดฝาให้สนิทนะคะ สามารถวางเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องได้ประมาณ 3 หรือ 4 วันนะคะ ก็วางไว้บนโต๊ะได้เลยค่ะ เมื่อข้ามวันข้ามคืนนะคะ พายบลูเบอรี่จะมีเนื้อที่นุ่มลงนะคะ ตัวหน้าพายของเขาเมื่อเราห่อพลาสติกแบบนี้เขาก็จะนุ่มตัวลงค่ะ ก็จะทำให้มีความอร่อยเหมือนเดิมค่ะ